โอ้โห
อุ้ยโด
สวยงามอยู่
สวย
สวยงาม
เปาอยู่
ล้างอย่างเดียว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรือกำลังไป
ไม่เปาอย่าหยุดอย่าหยุด
ใจเย็นค่อยๆลดคันเปาล้างไว้อย่างเดียว สวิงสวิง ยังไงเนี่ย
ไหนอะ ไหนอะเปา อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โคตรใหญ่ไปปลาอะไรวะทำไมมันออกแดงๆอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
หูแล้ว
อุ้ยโดนเตะแก้คัน
สวิงขาดเลยนะ
อุ้ยใหญ่มาก
โอ้ยไอ้เปาก็โดนหน้า
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยแรงโคตรดีอ่ะ อุ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่แล้ว
สวยงามดอกนี้เน้นๆครับปิดท้าย อุ้ย ไม่เล็กนะไม่เล็กโอ้โหมันเก็บสายหมดเลย <laughs> โอ้โหจัดโมโหจัด เอาจนได้ครับ
ง่ายดีนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้วันนี้เรามาอ่างเก็บน้ำหรืออะไรเนี่ยมันใหญ่จัง
มาบ่อทราย800 ไร่ค่ะ
800 ไร่
ใช่
โอ้โหเร็วๆนี้นะครับที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดให้ตกปลานะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่แถวบางเลนนครปฐมบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
จัดแมตช์โดยณพลนะครับใครสนใจเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเฟซไว้ให้แล้วก็ลองติดตามนะครับวันนี้เราลงมา test ปลาชะโดปลาช่อนเขาบอกว่าที่นี่ก็พอมีแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่คลิปหน้าอาจจะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
test หมายหน้าดินหรืออะไรยังไงนะติดตามกันก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองหาผลงานกัน
ค่ะ
มีเวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงช่วงเย็นครับ
ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยกัดแล้ว
กระสูบกัด กระสูบกัดตั้งแต่ไม้แรกที่ตี
ใจเย็นนี่ตกใจ
หางแดงมาเลยเฮ้ยกระสูบเยอะด้วยเนี่ย
ใจ
เราก็เถิบถอยหลังไปอีกนิดได้ปะ ถ่วงน้ำหนัก เหลี่ยมเนี้ยโดนแน่
ช่อนเหรอเนาะนี่ไง
อุ้ย อุ้ยช่อนป่ะ ช่อนป่ะ
ช่อน
มาแล้วหนึ่งแต้มครับ โอ
เฮ้ย้
ย
กระสง
กระสงอะไร แป๊บนึงว่าละเหลี่ยมนี้ต้องมี หู เรามาหาช่อนชะโดครับแต่ตัวแรกคือกระสงครับนี่
สมบูรณ์เลย
เหมือนไหม
เหมือนมันงู
<laughs> แอร์ไลน์สีดำนะแต้มแรก
ถ้าได้ก็มันก็เป็นตัวแรกของมันไม่ใช่เหรอเพราะมันไม่เคยตีกับปอมได้ ใช่
เอา ให้เหยื่อมันขึ้นน้ำสวยๆ เปาตีสวยว่ะไม้ แต่มึงกอแรงมากเลยอะ ปลาช่อนไม่กล้ากัดนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเนี่ยมาแล้ว
นี่ไงไม่เอาอะไรเนี่ยเปา เนี่ย
เปาตามมาด้วยนะ
บอกว่าใจเย็นๆจะโลกทำไม
มันตามเปาออกมามันไม่ได้ตามพี่ออกมานะ กัดแบบงับเห็นเลยข้างหน้าเนี่ยชะโด
ปลาอะไรวะหมิว เลอ
ชะโดดับปีเลย
มันไม่มีสติเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่จูนใหม่เปา
เฮ้ยมันเอาเตะว่ะพี่ตั้มชะโดอ่ะ
ก็เดี๋ยวเปาเรียกให้
ดูดิกัดเตะเปาอ่ะ
กอต่อเลย ถ้ามันตามกัดแล้วยังไม่โดนอ่ะกอต่อเลยเปา มันชอบเตะ
อืม
มันชอบ action เตะ
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ ไม่เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเลย โหกัดเตะดีมากครับ FC
กัดเสื้ออีก5 ทีแล้วมั้ง
ใช่คือหมายเนี่ยน้ำมันลึกมากนะครับอาจจะต้องใช้เสียงเรียกจริงๆนะฮะ airline อาจจะเบาเกินไป แล้วคือเปาอ่ะ ตกยังไม่เป็นเลย คือเปาเขาถนัดแบบตีกบยางปลากัดรถคันละวัดอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวลองให้หมิวใช้เตะครับแล้วหมิวก็เอาจริงก็ไม่ถนัดเหมือนกัน เตะแก้คันนี่ต้องนึกถึงแดนใช่ไหมแดนนี่ถนัดเลย นั่นเนนอย่างเงี้ยถนัดเลย วันนี้นะครับต้องมาฝึกกัน มันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ตอนนั้นกินดีๆหมิวจำได้ไหม
ทางนู้นแหละหนูจำได้
ที่เราว่าจะอ่อยหรืออะไรสักอย่างนี่ไง
เฮ้ยทำไมกันแล้ว
อุ้ยกระสูบเหรอ ถ้ามันตามก็จะช้า
โอ้ถ้าอย่างเงี้ยใช้ airline แล้วเจ๋วเลยเนาะ
เนาะ
พอใช้ airline ไม่เจอเจอ
ไม่เหมือนกระสูบป่ะหมิว
ใช่กระสุกอากาศอย่างเงี้ย
ได้ยังกัดเปล่า ฮะ นี่ครับวันนี้ตือก็มาครับแต่ลงเรือไม่ได้ฮะเรือลำเล็ก เดี๋ยวตีเกี่ยวหัวกันไหนตู้ตือชูไม้ชูมือหน่อย กระโดดอีกกระโดดสูงสูง สูงสูงอีกสูงอีก <laughs> ไปเดินตีริมฝั่งนะฮะ
เฮ้ยตรงนั้นไง
ปลาอะไรกระสูบวะ อะไรรออะไรอ่ะ
ลุกไม่ทัน
วัดไม่ทัน
มันน่าจะกระส่งอะตัวมันเหลืองๆอะ
เห็นเลยเหรอ
มันไม่ใช่ชะโดอะมันกัดเบาอะกัดเหมือนกระส่งเลยเห็นตัวมันเหลืองๆของตัวห่างมันอะนี่ไง
นี่ไง
มาแล้ว
สวยโบ๊ะปลาช่อน
โอ้
หลุด
โห
อยู่
ตา
นี่ไง โบ๊ะ โอ้โหช่อน
ใหญ่ด้วยนะ ไม่เอาแล้วอ่ะ
แอร์ไลน์ไปหมิวไป
ไม่รู้
มันทางของเราแอร์ไลน์อะ
เออหนูว่างั้นแหละ
ที่นี่พื้นที่ทั้งหมดคือ800 ไร่ใช่ไหมหมิว
800 200
800
อ๋อ 800ใช่ใช่ใช่
ใหญ่มาก หมิวได้ฟังที่น้าคนนั้นเขาเล่าไหม
ว่า
ที่มีชาวบ้าน เคยมาหาปลาที่นี่
อืม
แล้วปรากฏว่าได้ปลาจระเข้หรือว่าปลา alligator เนี่ยแหละ เขาบอกว่าแต่ก่อนเลยสมัยก่อนเลยเนี่ยมีคนเอาปลาจระเข้เนี่ยมาปล่อยไว้ที่เนี่ย2 ตัว
เป็นคู่
เป็นคู่กันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ก่อนหน้านั้นมีคนมาทอดแหหรือดักตะข่ายเนี่ยแหละได้ไป1 ตัว เสร็จแล้วพอ เอาไปเนี่ยเข้าไปเลี้ยงนะ พอไปเลี้ยงสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าครอบครัวเขามีกัน3 คน โดนรถชนตาย คนแม่กับคนลูกเนี่ยตายมั้งถ้าจำไม่ผิด
ใช่
เหลือแต่เขานั่นน่ะรอดชีวิตมาเขาก็กลัวเขาก็คิดว่าแบบหรือว่าเป็นเพราะปลาที่เขาเอามาเลี้ยงหรือเปล่า เขาก็เลยเอากลับมา ปล่อยกลับที่นี่ และในระหว่างที่เอาปลาไปเนี่ยเขาบอกว่าคนงานที่นี่เนี่ยนอนอยู่ได้ยินเสียงโหยหวนเหมือนแบบปลาร้องเรียกลูกอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอเอากลับมาก็คือทุกวันนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่เขาเล่ามาเราก็เล่าต่อ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับ หลังจากตีมาได้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะแม่หมิว
ได้ค่ะ
ตอนกลางวันแสกๆด้วยนะมีความรู้สึกยังไงกับการ ตีปลอมที่นี่
มีปลากัดบ่อยเลย
ปลากัดดีนะ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเช้าๆเย็นๆนี่สนุกนะ นี่เราแค่มาเทสนะครับช่วงแดดร้อน แล้วก็เร็วๆนี้เห็นเขาบอกว่าเขาจะเปิดให้ตกหน้าดินแบบว่าทำหมายอ่ะแบบแหวกหญ้าแหวกอะไรทำหมายแล้วก็ให้ลงเป็นพื้นที่อ่ะแบบหน้าใครหน้ามันอ่อยเหยื่อได้อะไรเงี้ยหมายละ 1,500 บาท ปลาก็อาจจะเอากลับได้หมดละ
ตกได้15 คัน
ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะมาอ่อยมาทำคอนเทนต์ด้วยเพราะใกล้บ้านเราเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
นานๆที่จะมีบ่อแบบนี้นะครับแล้วบ่อพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้นี่ อารมณ์เหมือนมาอ่างเก็บน้ำอ่ะ ปลา ก็เยอะแหละ
แล้วเป็นครั้งแรกใช่ปะก็ถือเป็นปลาซิงเลยดิ
ใช่ใช่ อยู่เบาล้างอย่างเดียวดิอย่าไปลดคัน
มันติดอันนี้
เบา
ปลาอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาเช็คหมายให้ FC นะครับใครอุ้ยเนี่ยน้ำวนดำโบะเนี่ยช่อนไง
โอ้โห มันสุดทางอ่ะ
โอ้ อุ้ย
อีกแล้วชะโด
เหรอ
เอาพังเลยเต้ เอาขา
ขา
ชะโด
ชะโดจริง โอ้โห
อุ้ยไอโด
สวยงามอยู่
สวย
สวยงาม
เปาอยู
ล้างอย่างเดียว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรือกำลังไป
่ ไม่เปาอย่าหยุดอย่าหยุด
ใจเย็นค่อยๆลดคันเปาล้างไว้อย่างเดียว สวิงสวิง ยังไงเนี่ย
ไหนอะ ไหนอะเปา อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โคตรใหญ่ไปปลาอะไรวะทำไมมันออกแดงๆอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
โหแ
อุ้ยโดนเตะแก้คัน
ล้วสวิงขาดเลยนะ
อุ้ยใหญ่มาก
โอ้ยไอ้เปาก็โดนหน้า
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยแรงโคตรดีอ่ะ อุ้ย ไอ้เปา
มันล็อกแล้วเว้ย
โดนด้วยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อยากแก้คัน
เตะหางแก้คัน
อะไรนะ
โคตรฟุกเลย
แค่คัน
อุ้ย
ก็ทีเดียว
โคตรอ้วน
อุ้ยใหญ่มาก
จากผมพลาดไปประมาณ10 กว่าตัว
เอาไมค์ก่อนเอาไมค์ก่อน
ใหญ่มากอะลูกหมูอะ
โอ้โหเตะแก้คันสีส้มครับวันนี้กัดเปาน่าจะเป็น10ครับ
ผมพลาด10 ตัว
พลาดปลาเล็กไงใช่ไหมพอปลาใหญ่ปั๊บโอ้โห
ใช่
นกเนึกแตกตื่นหมดเมื่อกี้โชว์ปลา โอ้ย
ผมมอง
ขาหนาว
หัวมันอะหัวของมันเนี่ย ใหญ่กว่าหัวระวังเบ็ดนะเท่าหัวเปาเลย
ผมว่ามี6แน่ตัวเนี้ย
เนาะ มี6แน่ FC แล้วคือฟุกมากปลากัดแล้วมันเบ็ดทะลุไปเลยนะโชคดี
ไม่
ตั้งใจป่ะตั้งใจป่ะ
ผมตั้งใจตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้ต้องบุกแน่
โบ๊ะแน่นะโอ้โหใส่แก้คันตัวใหญ่นะครับ9 เซนนะครับเหยื่อใหญ่
ปลาใหญ่
เอา
พื้นที่มี800 ไร่ตอนนี้เราไปแล้ว700เพิ่งได้แต่
<laughs> จริงๆปลากัดดีนะครับใครสนใจนะฮะ
มาเลย
ลอง add เฟซดูแล้วเดี๋ยวเขาเปิดวันไหนเขาจะโพสต์ทางหน้าเฟซนะครับ นี่ หยุดทำไมอ่ะ
มัน
เอ้าวัดติดเฉย
ไปเนี้ย
ชโดป๊อก หนีวได้เหรอ เฮ้ย
เตะเลยนะอุ้ย
เฮ้ย เอ้าบทอุ้ยมาอีกหลายตัวเลย
อุ้ยเร็วมาอะไร
ยกสิเก็บสายดิ
อุ้ยมันกัดกันอะ
เอ้า ไม่รีบยกขึ้นมา
มันกัดตัวมันอะมันอีกตัวนึงมันกัดอะ
โอ้ มันส่งด้วยมันส่งด้วยเวิร์กนี้หลายตัวจังอะ หลายตัวจังอะ โยกขึ้นมา โอ้ย หลุมนี้มันมีอะไร ฟับสวยงามออกขวาล้างอย่างเดียวค่อยๆลดคัน อุ้ย โหดูว่าใหญ่
ไม่ต้องตัว
อุ้ยมีหลายตัวมีหลายตัว อยู่เว้ยตอนนี้นะ แกว่งแกว่งแกว่งไปแกว่งไปเผื่อกัดอีก
นี่ไงเขาบอกโลโล2 โล
ใจเย็นใจเย็นปังปากชิก ฟ้าบมาอีกหนึ่งตัวครับ ใครสนใจติดต่อหน้าเฟซเลยครับ
กัดหนูแม่งกัดทีละ
ทีเด็ดครับหมายนี้
จึ๊บจึ๊บ
อยู่แล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่แล้ว
สวยงามดอกนี้เน้นๆครับปิดท้าย อุ้ย ไม่เล็กนะไม่เล็กโอ้โหมันเก็บสายหมดเลย <laughs> โอ้โหจัดโมโหจัด เอาจนได้ครับ <laughs> ฮะ
ได้ดีนะ
นี่
3 โลแล้ว
เฮ้ยแต่พอเย็นมาเนี่ยพอแดดหมดเนี่ย
ดูดิ
มาเลยเนาะนี่ครับ
จมูก
ทะลุเลยทะลวง3 โลได้นะ อุ้ย ปลาเยอะจังเลยใครสนใจนะครับติดต่อนะฮะ ถือว่าหมายนี้เป็นไงกัดดีไหม
กัดดีค่ะ
กัดดีนะ
ช่วงเย็นก็ดีมาก ต้องเบิกหาย
เฮ้ยจิบเหรอจิบพอดีเลยนะ อุ้ย
อุ้ยกัดมาทำไม
รถคันล้างไว้อย่างเดียวนะเนี่ยมันหลุดตอนรถคัน รู้ไหมเปา
อุ้ยเบา
พี่ถึงบอกว่าล้างอย่างเดียวไงเอ้าอุ้ย มันดุจังวะ
งงมันงง
ลากยาวๆลากยาวๆ
ลากสิ
มันงงมัน
ลากสิยาวๆ
มันเป็นยังไงมัน
โอ้
นี่ครับปลารวมครับ2 ชั่วโมงเท่านั้นไม่เคยเจอหมายไหนที่แบบกัดโหดขนาดนี้
กัดดีมากค่ะใช่
ตกไปเรื่อยๆเราเริ่มจับจุดได้แล้วมาได้ตอนหลังนะนี่เซตตอนหลังทั้งนั้นเลยนะปลารวมวันนี้น่าจะ10 กว่าโลได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
ได้เลยนะกับเตะแค่คันล้วนๆ
แต่ตอนนี้ผมอยากขอบคุณตัวนี้มากเลยอะ
ทำไม
ที่ทำให้ผมวัด
มั่นใจใช่ไหมมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับพอได้ตัวนี้มา ใครสนใจนะครับหมายนี้นะฮะเร็วๆนี้จะเปิดให้ตกทั้งหน้าดินและตีเหยื่อปลอมนะครับ
เรือปลอมใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเฟซไว้ให้เขาชื่อนพลเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เพิ่งรู้จักวันนี้นี่แหละเขาโทรมาเราก็มาเลยโหงานของเราอยู่แล้วแล้วก็ไม่ทำให้น้าก็ผิดหวังจริง
ใช่
นะครับ
นะใครสนใจเตรียมตัวครับ
ค่ะ
ไปก่อนแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่ครับลากันไปด้วยภาพบรรยากาศ บ่อทราย800 ไร่ครับโอ้โหไม่รู้จะไปเหลี่ยมไหนเลยฮะ
ใช่มันใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก
เรามาทั่วแล้วอะ